ตอนที่ 298 คำขอของโจวถิง ขอบเขตหลิงซวนเป็นขอบเขตที่พิเศษอย่างมากที่ขอบเขตนี้วิญญาณร่างกายและการหมุนวนของลมปราณในตัวจะเปลี่ยนแปลงไปก่อนที่จะถึงขอบเขตหลิงซวนผู้บ่มเพาะจะพึ่งพลังจากโลกในการเข้าถึงจิตวิญญาณที่ขอบเขตหลิงซวนจะสามารถควบคุมหลิงชี่ในโลกได้และควบคุมโลกรอบตัวได้ ปราณในตัวคนจะมีมากแค่ไหนหากเทียบกับหลิงชี่ในโลก บอกได้ว่าเมื่อขึ้นถึงขอบเขตหลิงซวนจะทำให้ผู้บ่มเพาะเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือ ผู้บ่มเพาะขอบเขตฉีซวนขั้นที่9สัก10คนอาจจะเอาชนะผู้ที่อยู่ขอบเขตว่าส่วนขั้นต่ำได้ผู้บ่มเพาะขอบเขตว่าส่วนขั้นสูง10คนอาจจะมีหวังที่จะเอาชนะผู้ที่อยู่ขอบเขตตันส่วนขั้นต่ำได้แต่ผู้บ่มเพาะขอบเขตตันส่วนสูง10คนเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเอาชนะผู้ที่อยู่ขอบเขตหลิงซวนขั้นต่ำผู้ที่อยู่ขอบเขตหลิงซวนไม่ใช่แค่แข็งแกร่งแต่ยังไม่กลัวต่อแผนการใดๆเพราะหลิงชี่ในโลกนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของพวกเขาตราบใดที่ปราณในตันเถียนยังไม่หมดลงพวกเขาก็สามารถควบคุมหลิงชี่ในโลกนี้ได้การสร้างเมฆฝนหรือแม้กระทั่งทำลายเมืองนั้นต่างก็เป็นเรื่องที่ง่ายดาย วิธีแบบนั้นเรียกได้ว่าอาณาเขต ใช่มันคืออาณาเขต เมื่อขึ้นถึงขอบเขตหลิงซวนได้ตันเถียนของเราจะสามารถเชื่อมต่อกับพลังของโลกได้และสามารถสร้างอาณาเขตของผู้บ่มเพาะหลิงซวนขึ้นมาได้ โดยที่ความแข็งแกร่งของอาณาเขตนั้นจะตัดสินจากความเข้าใจในกฎของโลกและวังวนในร่างของผู้บ่มเพาะขอบเขตหลิงซวนยิ่งพลังวังวนบริสุทธิ์เท่าไหร่ความเข้าใจในกฎของโลกลึกล้ำมากแค่ไหนอาณาเขตก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปอีก นอกจากนี้ยังสามารถควบคุมหลิงชี่ของโลกได้อย่างง่ายดาย ความเข้าใจในกฎโลกของจางอยู่นั้นแทบจะเป็นศูนย์แต่วังวนของเขานั้นบริสุทธิ์ไร้สิ่งเจือปนจากจุดนี้ก็เห็นได้ชัดว่าอาณาเขตของเขานั้นน่ากลัวเพียงใด แต่ขอบเขตหลิงซวนก็ใช่ว่าจะไร้เทียมทานจางอยู่คิดถึงตอนที่สู้กับอูฉิงฉวนก่อนหน้านี้ยังมีคนที่ระดับสูงกว่าขอบเขตหลิงซวนอยู่หลายคนนี่ไม่ต้องพูดถึงขอบเขตตุ้นซวนเลยแค่ขอบเขตหลีซวนก็ยังมีอยู่หลายคนในโลกนี้อูฉิงฉวนอยู่ขอบเขตหลีซวนขั้นสูงอีกอย่างแล้วคนที่มากับหลินจื้อเป่ยก็ไม่ได้อยู่ต่ำกว่าขอบเขตหลีซวนเลย จางอยู่ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากนักกับการก้าวขึ้นมายังขอบเขตหลิงซวนได้หากเทียบกับผู้แข็งแกร่งที่แท้จริงแล้วมันยังคงห่างชั้นกันมากบางทีด้วยอาณาเขตภายใต้การควบคุมของเขากับร่างกายขั้นที่4เขาคงไม่ได้อ่อนแอหากเทียบกับพวกขอบเขตหลีซวนส่วนมากแต่เขาก็ยังไม่มั่นใจว่าเขาจะเอาชนะพวกสัตว์ประหลาดเท่าขอบเขตหลีซวนอย่างอูชิงฉวนได้ จางหยูลองบ่มเพาะทักษะจีอูขั้น16อีกครั้งแต่ปราณในตัวเขากลับไม่เพิ่มขึ้นเลยดูเหมือนว่าหลังจากที่ขึ้นมาถึงขอบเขตหลิงซวนแล้วทักษะจีอูนี้ก็เหมือนจะไร้ค่ามันเหมือนไม่มีความหมายอีกต่อไป แน่นอนอย่างที่คาดเดาไว้หลังจากขึ้นมาถึงขอบเขตหลิงซวนได้การบ่มเพาะทักษะจีอูต่อไม่มีทางที่จะพัฒนาฐานการบ่มเพาะได้จางหยูถอนหายใจออกมาอย่างเสียดายแต่ก็ยังรู้สึกพอใจอยู่โชคดีที่ข้าคุยกับโอเสินเฟิงเอาไว้แล้วตอนนั้นข้าได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างมากหากต้องการจะพัฒนาระดับการบ่มเพาะต่อเราก็ทำได้เพียงทำความเข้าใจกฎของโลกยิ่งรับรู้ได้ลึกซึ้งมากเท่าไหร่ระดับการบ่มเพาะก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น เขาต่างจากหลินจื้อเป่ยและคนือเนื่นหลินจื้อเป่ยกับคนอื่นๆนั้นขาดแค่ความบริสุทธิ์ของปราณในตันเถียน ดังนั้นจึงจำเป็นต้องทดแทนในส่วนนี้เพื่อสร้างวังวนขึ้นมาแต่พวกนั้นก็เลือกได้ว่าจะทำความเข้าใจกฎของโลกเพื่อทดแทนความบริสุทธิ์ของปราณที่ขาดหายไปแต่สำหรับจางอยู่แล้วความเข้าใจในกฎของโลกนั้นแทบจะเป็นศูนย์หากต้องการจะพัฒนาการบ่มเพาะต่อไปนั้นคงไม่มีทาง โลหะ ไม้ น้ำ ไฟ ดินกฎทั้งห้านี้จะเลือกกฎไหนดี จางหยูมองไปที่อูฉิงฉวนเขาจำได้ว่าอูฉิงฉวนได้เลือกกฎไฟตอนที่สู้กับอูฉิงฉวนนั้นโลกเหมือนกับจะโดนเผาภายใต้กองไฟของเขาจางหยูยังคงจำมันได้หรือว่าข้าควรจะเลือกกฎแห่งไฟดี ชัดแล้วว่าชื่อเสียงและความสามารถของอูฉิงฉวนนั้นได้สร้างความประทับใจให้กับจางหยูจนเขาอยากที่จะเลือกกฎแห่งไฟมาใช้ ถึงแม้ว่าจางหยูจะอยากเลือกกฎแห่งไฟแต่เขาก็ไม่ได้เร่งรีบตัดสินใจ ข้าไม่รู้ว่าตอนนี้ข้าอยู่ระดับไหนแล้วจางหยูยังไม่ตัดสินใจที่จะเลือกแต่กลับคิดถึงความแข็งแกร่งของเขาในตอนนี้ ร่างกายขั้นที่ 4 เทียบเท่ากับคนขอบเขตหลิงซวนขั้นสูง หากนับรวมกับปราณในตัวแล้วความแข็งแกร่งก็ยังไม่อาจจะวัดได้ ผู้บ่มเพาะที่ไม่รู้ว่าตัวเองแข็งแกร่งแค่ไหนนั้นคือสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ของทวีปป่า สายตาของจางหยูจับจ้องไปที่กลุ่มของหลินจื้อเป่ยและแอบคิดในใจว่าหากไม่นับร่างทองคำและเคลื่อนย้ายพริบตาข้าก็ไม่รู้ว่าจะเอาชนะคนพวกนั้นได้หรือไม่ หากต้องสู้กับอูฉิงฉวนเขาคงไม่มีหวังแต่หากเปลี่ยนเป็นกลุ่มหลินจื้อเป่ยจางหยูก็รู้สึกว่าเขามีหวังอยู่นิดๆจางหยูที่อยู่บนท้องฟ้าครุ่นคิดอยู่นาน ผู้บ่มเพาะนับไม่ถ้วนด้านล่างเมื่อเห็นว่าจางหยูไม่ได้พูดอะไรออกมาพวกเขาก็ไม่กล้าที่จะส่งเสียงถึงอย่างนั้นสายตาที่พวกเขาจับจ้องไปยังจางหยูก็ยังเต็มไปด้วยความเคารพและบูชา จนกระทั่งมีลมเย็นพัดผ่านมาจางหยูถึงได้สติและรับรู้ว่าทะเลหลิงชี่นั้นได้หายไปแล้วและทุกคนก็หยุดทำการบ่มเพาะแล้วซึ่งตอนนี้คนพวกนั้นต่างก็มองมาที่เขา จางหยูก้มหน้าลงและมองสายตาของทุกคนที่จับจ้องมายังเขารวมไปถึงหลินจื้อเป่ยและคนอื่นๆด้วย หือ เมื่อเห็นสีหน้าเคารพของพวกหลินจื้อเป่ยจางหยูก็ตะลึงสีหน้าของคนพวกนี้ อันที่จริงเขาได้เห็นหลินจื้อเป่ยและคนอื่นๆมาแล้ว แต่ตอนนี้เมื่อคิดถึงเรื่องตัวเองเขาก็ไม่ทันสังเกตมันยากไม่ใช่หรือที่จะทำให้คนพวกนี้ตะลึงไปด้วยสีหน้าเขาดูแปลกไป